แล้วสุดท้ายผลจากการใช้นวัตกรรม แนะนำข้อมูลส่วนบุคคลก็คือดิฉันนางปรางทองแก้วเหล่ายูงเป็นผู้ รับผิดชอบโครงการนะคะ สมัยนู้นก็คือท่านผู้อำนวยการสุเทพจินดาศรีแก้วรัตนะที่ราชภัฏมหาสารคามนั้นเปิดโครงการที่ตักกศิลา ก็มาร่วมโครงการทำ MOU กัน แล้วก็ตัวดิฉันในฐานะที่เป็นครูภาษาไทย สอนเนี่ยดิฉันสอนป.6 ถึงม.3 นะคะ เป็นครูภาษาไทยนะคะ ความเป็นมาและความสำคัญปัญหาของโรงเรียนบ้านผักหนามนะคะ ด้านที่1เลย ที่โรงเรียนได้รับผลกระทบก็คือ นักเรียนในโรงเรียนชุมชนบ้านผักหนามเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 3 หมู่บ้านนะคะ คือบ้านผักหนามหมู่ 4 บ้านผักหนามคำหมู่ 8 แล้วก็บ้านผักหนามชัยหมู่ 12 3 หมู่บ้านนี้ส่วนมากผู้ปกครองจะส่งเด็กเข้าโรงเรียนเอกชน ปัญหาพฤติกรรมก็จะส่งมาที่ผักหนามซึ่งเป็นขยายโอกาสจะเป็นจุดรองรับนะคะ ปัญหาที่2ก็คือ โรงเรียนไม่สามารถที่จะเลือกรับนักเรียนได้เรียนไม่สามารถที่จะเลือกรับได้นะคะ แล้วก็ปัญหาต่อมาก็คือนักเรียนที่อยู่ใน3หมู่บ้านของชุมชนผักหนามเนี่ยส่วนมากจะอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย ถ้าบุคคลที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่นี้จะน้อยมาก นานๆไปเยี่ยมบ้านทีเนี่ยในกลุ่มที่รับผิดชอบตั้งแต่ป.6 ถึงม.3 เดินแจกใบงานเนี่ยช่วงโควิดเนี่ย นะคะ น้อยที่จะเจอพ่อแม่นะคะ ดึกๆก็หาเที่ยวเล่นเกม ทำมาก็มานอน นอนแล้วก็ต่อให้พูดอยู่ตรงนั้นลุกมาจากที่นอนเนี่ยหน้ายังไม่ล้างเลย นั่งก็หันข้างให้ครูนะคะ นี่คือสภาพความเป็นจริงของโรงเรียนผักหนามอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ โรงเรียนบ้านผักหนามเป็นโรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนรวม นะคะ คือเด็ก LD เด็กอย่างคุณครูที่มาด้วยครูเตือนใจเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ นะคะ ร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษเขต9นะคะ ที่เป็นโรงเรียนมากคือเอาใจใส่ดูแล ด้วยความที่ว่าครูภาษาไทยมีคนเดียว ก็เลยให้ครูธุรการที่เรียนต่อสายภาษาไทยมาทำหน้าที่สอนในสายป.4 5 6 คือคุณครูพราวพิชานะคะ เป็นครูธุรการแต่อยากสอนแล้วก็เรียนภาษาไทยมา ส่วนมัธยมก็จะเป็นตัวดิฉันเองรับผิดชอบก็คือสอนป.6 ถึงมัธยม ก็คือรับในส่วนของโอเน็ตด้วยนะคะ กระบวนการทำงานเราใช้กระบวนการ PDCA ซึ่งเป็นกระบวนการเก่าๆพื้นฐานแต่มากด้วยคุณภาพถ้าเรานำตัวนี้มาใช้นะคะ Plan Do Check Action ที่คือ 4 ตัวที่เรานำมาใช้กันในโรงเรียนนะคะ Plan ก็คือการกำหนดเป้าหมายและกระบวนการต่างๆว่าที่จำเป็นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการมาดูว่ากอไก่กับถอถุง กับพอสำเภาต่างกันตรงไหน จะต้องเขียนบัตรคำมาให้เทียบเลยว่าต่างกันตรงไหน คือเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะ อันนี้คือปัญหาจริงๆ เพราะนั้นเราก็ต้องวางแผน แต่การวางแผนเราวางร่วมกัน พอลูกแค่ว่าถ้ามีเวลามาเรียนกับครู พักกลางวันก็ได้ แต่ก่อนดิฉันจะไปทานข้าวที่โรงอาหาร แต่ช่วงหลังไม่ไปทาน เพราะว่าคือนั่งทานข้าวที่ห้องภาษาพาเพลิน เป็นห้องของโมเดลของขอนแก่นเขต4นั่งประจำที่ห้องภาษาพาเพลิน ถ้าเด็กมาตอนพักเที่ยง ครูก็สอนทั้งกินข้าวทั้งสอนไป ว่าเราวางแผนกันยังไง แล้วก็การติดตาม แล้วก็สุดท้ายก็คือการดำเนินการปรับแก้ปัญหาปีนี้เทอมนี้เป็นยังไง เด็กเป็นยังไง มีปัญหาอะไร เราก็ปรับแก้กันนะคะ ร่วมกันลงมือทำ ตัวดิฉันเป็นครูในชมรมครูภาษาไทยขอนแก่นเขต4มีโอกาสได้ไปนั่งเป็นคณะกรรมการร่วม ออกแบบการแก้ไขปัญหา การอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ขอนแก่นเขต4ตั้งแต่สมัยท่านผู้อำนวยการกิติพจน์พลพิลานะคะ เป็น 5 ขั้นของขอนแก่นเขต4มานะคะ เราก็มาปรับใช้ตามนี้เลย ตาม 5 ขั้นของเรา 4 ขั้นของเรา Plan Do Check Action นะคะ นี้ก็จะไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าย้ำให้เห็นเฉยๆนะคะ ท่านผู้อำนวยการกิติพจน์ทราบว่าไปอยู่กาฬสินธุ์ไม่ทราบว่าได้ยินข่าวช่วงหนึ่งว่าท่านเสียแล้ว จริงไหมคะ อันนี้ก็ไม่กล้าถามภรรยาท่านเหมือนกัน ยังไม่เสียใช่ไหมคะ อ๋อ
ว่าแกเป็นศึกษาธิการนะคะ
อ๋อ ผู้เรียน เอาเสียงไม่ออก ออกไหมคะ
เอาเสียงจาก YouTube ไปเสียงจากโปรแกรมนะ
เขาจะมาตอนพักกลางวัน แต่ข้อดีของเขาคือไม่อาย น้องเข้ามารุมดูเขาก็ไม่อาย ไม่ได้เขาก็คือไม่ได้นะคะ เขาก็อ่านว่าเกิบอย่างเงี้ย เป็นเรื่องจริง นะคะ เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องไม่แปลก พอเราเห็นเขาเป็นอย่างนี้ เรายิ่งมีความรู้สึกว่าสงสาร แต่ณตอนนี้เขาก็สามารถที่จะดูแลตนเองได้ เด็กเฉย เพราะฉะนั้นเป็นเทคนิคของครูแต่ละคน ครูต้องหาเรื่องให้สนุก หาเรื่องให้สนุกในที่นี้ต้องใช้หลายอย่างนะคะ ขั้นที่2คือแจกลูกสะกดคำ แจกลูกสะกดคำ ย้ำว่าโรงเรียนบ้านผักหนาม ตัวดิฉันใช้การแจกลูกแบบดั้งเดิม เรือ ก็จะบอกว่ากอากาก่อน แล้วค่อยการอการ จะก็คือจะเอาในขั้นตอนนี้ก็คือเอาคำจากที่พาเขาแจกลูกนั่นแหละ ถ้าชั่วโมงหนึ่งแจก3คำ การอ่านย้ำนำวิถีก็คือเอา3คำนั่นแหละให้เขาอ่าน แล้วถ้าเด็ก5คนก็ให้เขาอ่านทุกคน วิธีถามว่าขั้นตอนนี้ดิฉันย้ำว่าจะต้องคัดสวยไหม ไม่ จุดประสงค์ของดิฉันก็คือแค่ให้เขาอ่านออกเขียนได้ ไม่จำเป็นต้องสวย แต่ขั้นตอนนี้ก็คืออย่างน้อยๆให้เขามีสมาธิในการฝึกเขียน ถ้าเขาแค่แจกลูกได้ แต่เขียนไม่ได้ มันก็จะไม่สอดคล้องกัน เพราะนั้นก็ต้องอ่านได้เขียนได้ การเขียนอาจจะไม่สวยตามสภาพของเขา นะคะ เราจะไม่เน้นว่าต้องสวยต้องเป็นอย่าง เขียนตามคำบอกทุกวันนี้ก็คือหลังจากเสร็จกิจกรรม 5 ขั้นนี้ในชั่วโมงนั้น แต่ที่ดิฉันใช้สอนถ้าใช้1ชั่วโมงเนี่ยไม่พอ เพราะว่ากว่าจะหาเรื่องให้สนุกกว่าจะนู่นนี่นั่น เด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่จะเร่งไม่ได้ เราต้องตามสภาพของเด็ก เราจะไม่เร่ง เพราะฉะนั้นชั่วโมงที่ใช้สอนก็คือจะใช้ชั่วโมงสุดท้ายเพื่อที่จะได้ต่อยาว หรือไม่ก็พักกลางวันนะคะ เด็กจะได้อยู่ได้นาน เพราะฉะนั้นเขียนตามคำบอกทุกวันก็คือหลังจากเรียน4ขั้นนี้เสร็จ สุดท้ายก็เขียนตามคำบอก วันก่อนได้นะคะ อันนี้คือ5ขั้นของขอนแก่นเขต4ที่เป็นโมเดลนะคะ หาเรื่องให้สนุกนะคะ ก็อย่างเช่นนำนิทาน การละเล่น เพลง เกมของจริง อันนี้คือคุณครูก็จะเอานิทานมา ในนิทานนั้นเราจะต้องเอาคำศัพท์ อย่างถ้าเราจะสอนคำที่ไม่มีตัวสะกด เราก็หาคำในนิทานนั่นแหละ มาเป็นคำศัพท์ที่เราจะสอนแจกลูกนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าเอาวันนี้จะสอนเอาคำที่มีตัวสะกด เราก็คัดคำในนิทานนั่นแหละ นะคะ คัดคำนิทานนั้นออกมานะคะ ออกมาเขียนเป็นมาสอนแจกลูกสะกดคำตามบันได5ขั้น การละเล่นเหมือนกัน เล่นเกมนี้ การละเล่นแบบนี้ เพลงนี้ก็ต้องใช้ในเนื้อเพลง ไม่ใช่ว่าร้องเพลงแต่ไปเอาคำอื่น ไม่ใช่อย่างนั้น เราก็เอาคำว่าแตงมาอย่างเงี้ย คัดเอาจากที่เขาเอามา เขาก็จะภูมิใจว่าส่วนที่คำที่ปรากฏในวันเรียนวันนั้นน่ะ เป็นสิ่งที่เขานำมานะคะ เขาจะมีส่วนร่วม อันนี้คือหาเรื่องให้สนุก แต่ทีนี้เสียงไม่มี จากตรงนี้มาให้เขาเรียนนะคะ ประมาณนี้นะคะ นิทานก็แล้วแต่คุณครูจะนำมา อาจจะเป็นนิทานจากหนังสือก็ได้ หรือว่านิทานจากเน็ตจากอะไรก็แล้วแต่คุณครูจะหานะคะ นี่นะคะ เนี่ยการละเล่น เด็กมี5คน การละเล่นก็พาออกมาเล่นข้างนอก เพราะว่าถ้าเล่นข้างในก็กลัวห้องข้างๆเขารบกวนเขาก็ออกมาเล่นข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นเพลง เนี่ย ชอบนะคะ ชอบมาก ยิ่งถ้าได้ออกมาแสดงนี่ชอบ เพราะว่าเขาจะเป็นกลุ่มที่มีความชอบในการแสดงออก นะคะ อันนี้คือการใช้เพลงในตอนหาเรื่องให้สนุก ถ้าเป็นของจริงนะคะทีนี้นะ ก็ให้เขานำมา เขาจะหามาแล้วแต่เขาจะหาอะไรมา แล้วก็ณวันนั้นคุณครูก็เอามาแต่งเพลงผักนี่แหละ เขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ เด็กกลุ่มนี้ อ๋อ จะทำให้เด็กมีความสุข คือมีความรู้สึกว่าอบอุ่นไว้วางใจครูนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างให้เขามีความเข้าใจกับเรา พร้อมที่จะเรียนรู้กับเรานะคะ อันนี้คือใช้การละเล่นนะคะ อยากว่าอะไรสั้นๆก็ว่าไปทำนองก็คิดว่าอะไรมันเหมาะกับเนื้อเราเราก็ใส่ไปเลยเพราะเด็กเขาไม่ค้านอยู่แล้วนะคะ สอนให้เขาสนอย่างนี้ก็ไม่ด่านะคะไม่ด่าต้องปล่อย บางคนก็ไม่ใช่เด็กพิเศษทั้งหมดแต่เห็นเพื่อนมาก็อยากมาก็ต้องรับเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเดียวกัน ลูกก็จะแจกลูกแบบบันไดคำเหมือนที่ว่านะคะบันไดคำ นะคะการแจกลูกสะกดคำ
บัตรคำ
แจกลูกคำ
แจกลูกคำ
คำว่า
คำว่าควาย
ควาย <laughs> น่ารักนะคะถ้ามองแบบนี้
วันนี้วันที่
4 สิงหาคม เรามีคำให้แจกลูกอยู่4คำด้วยกัน คำว่า กระดานนี้เป็นกระดานที่ท่านผู้อำนวยการ ของบจากตอนห้องเรียนภาษาพาเพลินก็คือใช้สังกะสี ธรรมดานี้ค่ะสังกะสีแล้วก็มาติดที่ข้างห้องให้นักการแปะให้แล้วก็เอาสีดำมาทา นะคะสีดำมาทาแล้วก็จัดเป็นแล้วก็ด้วยความที่ว่าสังกะสีนี้มันจะติดแม่เหล็กแผ่นที่ติดอยู่ข้างบนนะคะแผ่นที่ติดข้างบนพวกนี้ก็ครูก็ทำมาแล้วก็ใช้แผ่นแม่เหล็กติดข้างหลังก็แปะแปะแปะซึ่งนี้ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้เขาจะเวียนกันออกมาซึ่งสามารถทำให้เขาสามารถอ่านแจกลูกสะกดคำได้หลังจากเขาเวียนเสร็จ ทีก็อย่างที่บอกก็คือจะเอาคำที่เราสอนในชั่วโมงนั้นๆน่ะมาพาเด็กอ่านนี่นะคะตัวดิฉันที่บอกว่าเด็กคนนี้ต้องสามารถที่จะมาเปรียบเทียบพยัญชนะเลย
อ่านย้ำนำวิถี
ต้องทำบัตรคำตรงนี้ออกมาคุณครูต้องเสียเวลาแล้วก็ทุ่มเทอย่างมากเพื่อที่จะให้เด็กอ่านออกเขียนได้แต่ละคนแต่ถ้าเขาแค่เขาอ่านได้อาจจะไม่ทั้งหมดแต่เพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เป็นคำง่ายๆเราก็ภูมิใจแล้วนะคะความเหนื่อยก็จะหายไปนะคะอ่านย้ำนำวิธี ในส่วนของคัด นี่นะคะ ก่อนอื่น วางไม้ไว้ลูกวางไม้ไว้ วางไม้ไว้บนโต๊ะ นะคะ ชี้ให้ถูกก่อนชี้ตรงไหนก่อนทั้งอ่านด้วยการจากการชี้ที่กระดานที่เขาแจกลูกแล้วก็อ่านจาก ตัวที่เป็นแบบฝึกของเรานะคะ ขออนุญาตผ่านนะคะ อย่างที่บอกก็คือไม่ได้เน้นที่ลายมือต้องสวยงามขอให้เขียนถูกแล้วก็อ่านได้ นะคะเราก็จะนำตรงนั้นลงไปในแบบฝึกซึ่งอยู่ในคู่มือที่ส่งให้ท่านผู้รับผิดชอบโครงการไปแล้วนะคะซึ่งเป็นอยู่ในแบบฝึกคู่มือ
คัดลายมือให้ถูกวิธี
เขียนตามคำบอกทุกวันก็เช่นกันนะคะ ผลการใช้นวัตกรรมบันได 5 ขั้นนะคะ คือภาคเรียนที่ผ่านมามีเด็กที่มาเรียนกับดิฉันไม่มากก็คือเอาเฉพาะเด็กที่มีปัญหาจริงๆนะคะ เอาเฉพาะเด็กที่มีปัญหาจริงๆ อย่างเด็กคนนี้ซึ่งวิดีโอแรกๆที่ให้ดูแล้วเปิดไม่ได้ไม่มีเสียงนะเขาไม่สามารถที่จะ แจกลูกได้ว่าซออิสิสินอสินเขาบอกไม่ได้เลย แต่ถ้าคำตอนแรกคำแรกที่คุณครูสอนคือสอนคำว่าดิน ดออิดิดินอดินนี่อยู่หลายวัน พอเปลี่ยนพยัญชนะต้นเป็นสอเสือเท่านั้นแหละเสียงมันเปลี่ยน สออิสิสินอสิน ไม่สินสักที ลุ้นจนเกือบใจขาด แต่ก็ไม่สินให้นะคะ อันนี้ต้องใช้เวลานาน พอมาถึงตรงนี้เขาสามารถอ่านได้ อย่างคำว่านิดหน่อยหนึ่ง พวกนี้แจกลูกทุกคำนะคะ เขาสามารถแจกลูกทุกคำ อันนี้คือผลจากการใช้นวัตกรรมบันได 5 ขั้น จากที่ไม่รู้พยัญชนะ ไม่รู้สระ แต่ด้วยความที่ว่าเขามาเรียนทุกพักกลางวัน เขาก็สามารถที่จะอ่านได้ นะคะ เขียนได้ เด็กในกลุ่มภาคเรียนนี้นะคะ อ่านได้เขียนได้ 3 คน นะคะ อ่านได้บ้างบางคำนี่ 2 คน แล้วก็อ่านได้เฉพาะคำง่ายๆ ก็คือหนักๆเลยเนี่ย 1 คน ซึ่งภาคเรียนต่อไปเนี่ยเขาก็บอกว่า เทอมต่อไปเฮาบ่ต้องไปเรียนชุมนุมอื่น เฮาอยู่กับคุณครูนี่แหละ เขาบอกอย่างนี้เลย ต่อให้เขาขึ้นชั้นอื่นไปแล้ว เขาก็บอกว่าพวกผมจะมาเรียนกับคุณครูเหมือนเดิม เฮาบ่เปลี่ยนเนาะ คำพูดที่เด็กสนทนากันเท่านี้เราก็ดีใจแล้ว นะคะ เราก็ดีใจแล้ว แสดงว่าเขามีความสุขกับการเรียนนะคะ ที่ตอนที่ขอนแก่นเขต 4 สร้างโมเดลบันได 5 ขั้นขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวดิฉันก็มีโอกาสได้ไปสอนสาธิตการสอนให้กับสมัยนู่นท่านจตุรนต์ฉายแสงเป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะคะ สอนสาธิตที่โรงแรมโคสะให้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีดูนะคะ แล้วพอต่อมานะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ปีนั้นพอได้โมเดลขอนแก่นเขต 4 แล้วนะคะ ท่านกิติพจน์พลพิลาก็ปูพรมทั้งเขตเลย โดยให้ท่านผู้บริหารเข้าไปรับชมการสาธิตการสอน ซึ่งในช่วงนั้นก็ดิฉันก็เป็นครูที่สาธิตการสอนโมเดลขอนแก่นเขต 4 ให้ท่านผู้บริหารทั้งเขตได้ชมเพื่อที่จะนำปูพรมในเขต 4 ทั้งหมดให้ใช้บันได 5 ขั้นโมเดลของขอนแก่นเขต 4 ลงพื้นที่นะคะ ลงทุกโรงเรียน โรงเรียนในขอนแก่นเขต 4 ก็เลยมีห้องภาษาพาเพลินทุกโรงเรียนนะคะ ให้กับเด็กๆ คือมาทำกิจกรรมส่งเสริมด้วยการล้วงลับจับคำ เอาไหมาให้เด็กล้วงเอาลูกปิงปอง